สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ การอนุบาลลูกไก่นะครับ โดยใช้แม่ไก่อนุบาลเองนะครับ นี่ครับลูกไก่ชุดนี้นะครับ เป็นลูกไก่บ้านแท้นะครับ ก็เป็นลูกไก่ที่ใช้แม่ไก่ฟักนะครับ ไม่ได้เข้าเอ่อไม่ได้ใช้เครื่องเครื่องฟักไข่อัตโนมัตินะครับ แต่เป็น เอ่อแม่ไก่ฟักเองนะครับ นี่ครับ ก็การอนุบาลแบบนี้นะครับ ข้อดีก็คือ เอ่อไม่เปลืองค่าไฟนะครับ ครับแม่เขาจะกกแล้วก็สอนสอนลูกเขากินอาหารเองนะครับ อาหารที่ผมให้ตัวนี้จะเป็นอาหารไก่แรกเกิดนะครับ โปรตีนไม่น้อยกว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้ใช้อาหารหมูนะครับ ตัวนี้ ในคลิปนี้นะครับน้ำ น้ำก็ใส่ไว้เขากินนะครับ เปลี่ยนทุกวันนะครับ เน้นที่ความสะอาดนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ลูกไก่ในสุ่มที่ผมเอามาอนุบาลไว้เนี่ยไม่ได้ให้วัคซีนนะครับ ตอนนี้อายุได้เจ็ดวันแล้วนะครับ ครับลูกไก่ชุดนี้นะครับ อายุได้เจ็ดวันแล้วนะครับ แม่ไก่ค่อนข้างที่จะหวงลูกนิดนึงนะครับ นี่ไม่ให้ถ่ายเลยนะครับ ถ้าเข้าใกล้ก็คือจะวิ่งไล่เตะเลยนะครับ จะจิกมือด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ลูกไก่ชุดนี้นะครับ ตามที่ผมสังเกตก็คือเขาจะแข็งแรงนะครับ แม่เขาเลี้ยงนะครับ การอนุบาลลูกไก่นะครับ สามวันแรกนะครับ หลังจากลงจากรังนะครับ ต้องขอบอกอย่างนี้นะครับ ผมจะผสมฟ็อกซี่นะครับ เพื่อลดอัตราการตายของลูกไก่นะครับ เป็น ยาที่แก้โรคบิดนะครับ โรคท้องร่วงท้องเสียนะครับ ไก่ลูกไก่เราก็จะรอดนะครับ เราให้กินสามวันแรกนะครับ ฟ็อกซี่ผมไม่ได้ถือมาด้วยนะครับ ถ้า สงสัยหรือมีข้อสอบถามก็ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูนะครับ การอนุบาลลูกไก่นะครับ ยาก็จำเป็นเหมือนกันนะครับ ยาที่ใช้ป้องกันโรคนะครับ เพราะว่าลูกไก่จะมีปัญหาก็คือสามวันแรก เจ็ดวันแรกเนี่ย ก็คือจะทยอยตายนะครับ ขาอ่อนแรงนะครับ ผอมแห้งปีกตกนะครับ สุดท้ายแล้วก็ตายนะครับ เพราะฉะนั้นยาก็สำคัญเช่นกันนะครับ ของผมจะให้ฟ็อกซี่นะครับ สามวันติดต่อกันนะครับ หลังจากนั้นก็จะให้เป็นน้ำเปล่านะครับ ก็จะให้เป็นน้ำเปล่าเลยนะครับ นี่ลูกไก่ก็ตาใสแข็งแรงดีนะครับ แต่วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ บรรยากาศก็ ไม่ค่อยมีแดดนะครับ อาจจะครึ้มนิดนึง นี่ลูกไก่ไม่ให้เข้าใกล้ ไม่ให้กล้องเข้าใกล้นะครับ จะจิกก่อน นี่ครับ ก็การอนุบาลก็มีอะไรมากมายนะครับ เน้นที่ ประหยัดนะครับ เพราะว่า ตอนนี้นะครับ อาหารไก่ถือว่าแพงมากนะครับ ค่าไฟก็แพง เพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่เราสามารถลดได้แล้วไม่ส่งผลกระทบต่อรายได้เรานะครับ ประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ เพราะว่าก็ค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ในครัวเรือนเราก็มีโอกาสสูงทุกอย่างนะครับ ข้าวของแพงนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหาวิธีที่ เซฟตัวเราเองมากที่สุดนะครับ ไม่ให้ขาดทุนมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นมีอะไร ที่สามารถปรับประยุกต์ได้ก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะครับ อย่างเช่นวิธีนี้นะครับ ลูกไก่ก็ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ผมรับประกันว่าลูกไก่รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าทำตามที่ผมแนะนำนะครับ ลูกไก่ก็แข็งแรงนะครับ พอผมอนุบาลได้ประมาณ สอง สัปดาห์ ผมก็จะปล่อยออกด้านนอกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ กาเยอะนะครับ อีกาเยอะนะครับ ถ้าปล่อยออกไปก็เสร็จอีกาทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องขังสุ่มไว้ก่อนนะครับ ให้เขาแข็งแรงสักอายุได้ประมาณ สอง สัปดาห์นะครับ ตอนนี้ได้ เจ็ด วันแล้วนะครับ ก็รออีก เจ็ด วันนะครับ สอง สัปดาห์ก็จะปล่อยน่าจะแข็งแรงแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มฝึกให้เขากินหญ้านะครับ เอาหญ้าสับมาโรยให้เขานะครับ แม่ก็จะสอนให้ลูกเขากิน นะครับ นี่ครับ ตอนนี้อาจจะ เอ่อ เขาห่วงลูกนะครับ เขาไม่ ไม่ลุกขึ้นนะครับ เขาห่วงลูก กลัวคนทำร้ายลูกเขานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆขึ้นมานะครับ ก็สำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ